สวัสดีครับ สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านนะครับ พบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับ ทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอล ก่อนจะออกไปทำงานนะครับ ตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวผมเข้างานบ่ายสาม ขี่มอเตอร์ไซค์ประมาณ สิบ นาที ต้องใช้คำว่าแว้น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 นะครับ อืม อ่ะ เพราะนั้นเมื่อวานติดค้างเอาไว้นะครับ หลังจากเกมพรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่าต้องมีคาบ้านนะครับ ส่วนอีกสองคู่ใหญ่นะครับ แมนยูก็ถือว่ากลับสู่ฟอร์มที่ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากการเหมาทำประตูของสกอตแม็กทอมิเนนะครับ เอาชนะเชลซีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ส่วนคู่ที่เป็นไฮไลท์ของคืนนั้นไม่น้อยไปกว่าลิเวอร์พูลและแมนยูก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่เสมอรวดมาสามเกม เสมอเชลซี เสมอลิเวอร์พูล เสมอสเปอร์ เสมอแบบโอ้โห เสมอเชลซีนี่ สี่สี่ เสมอลิเวอร์พูล หนึ่งหนึ่ง เสมอสเปอร์ สามสาม โดยเฉพาะสเปอร์กับลิเวอร์พูลที่แมนซิตี้เล่นในบ้าน พอคืนวานนี้นะครับซิตี้ออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่ เอาชนะคู่แข่ง ในวิลล่าพาร์คมาได้ รวดเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้คือชนะคู่แข่งรวดเลย หรือเรียกว่าเล่นที่วิลล่าพาร์คเนี่ยไม่แพ้ใครมาถึง สิบสี่ เกมก่อนที่จะมาเจอกับแมนซิตี้ โอ้โห ซิตี้ฟอร์มไม่ดี ส่วนวิลล่าเล่นในบ้านดี สุดท้ายท้ายสุดครับ เป็นฝั่งของเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าที่เอาชนะแชมป์เก่าสามสมัยไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไอ้แพ้เนี่ยมันแพ้ได้นะครับ แมนซิตี้แพ้แปลกไหมไม่แปลกนะครับ เพราะในฤดูกาลอื่นๆ แมนซิตี้ก็มีแพ้ แต่แพ้มากแพ้น้อยนะครับ แต่สิ่งที่ผู้สันทัดกรณีหรือแฟนแมนซิตี้เองอาจจะรู้สึกแปลกใจก็คือหนึ่ง เรื่องของเปอร์เซ็นต์การครองบอลก็ไม่ได้สูงมากนะครับ เรียกว่า ห้าสิบสี่ต่อสี่สิบหก เหนือกว่าเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับ ถ้าดูเรื่องของผู้เล่นเรื่องของศักดินาเรื่องของ เอ่อมาตรฐานทีมอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่างกันเยอะ แต่ไอ้ที่ทุกคนไปโฟกัสก็คือ ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ ในเวลาปกติยังไม่รวมทดเจ็บ หรือรวมทดเจ็บด้วยสถิติที่ออกมานะครับ ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลัง รวมแล้วเนี่ยโอ้โห แมนซิตี้ยิงไปแค่สองครั้ง เข้ากรอบสองครั้งแต่ไม่ได้ประตู นะครับ นั่นก็คือโอกาสของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์ในครึ่งแรกนะครับ ได้หลุดไปยิงติดเซฟมาร์ติเนส เพื่อนเปิดย้อนกลับมาให้อีกในจังหวะต่อเนื่องนะครับ ก็โขกจ่อๆอีก ก็ติดเซฟ เอมี่มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูแชมป์โลกชาวอาร์เจนตินอีก สองครั้งซ้อนๆแค่นั้นเองครับ ซึ่งในช่วงนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันน่าจะยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่ อ่ะ ศูนย์ศูนย์ เพราะโอกาสของซิตี้เกิดขึ้นในครึ่งแรก แต่ไม่น่าเชื่อครับ ตั้งแต่นั้นมาจนจบเกมแม้ว่าครึ่งหลังนะครับ เจ้าบ้านวิลล่าจะมันได้ประตูขึ้นนำ ซิตี้ก็ไม่สามารถที่จะกดดันหรือว่าสร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูได้เลย ถามว่ามัน drop ไปไหมจากการเสียโดรี่ มันก็ drop แต่มันก็ไม่น่าจะถึงขั้นนั้น เพราะว่าเบนาโด นะครับโฟเดน มาเตโอโควาซิชหรือแม้กระทั่งเออร์ลิงเบลฮาแลนด์เอง นะครับแต่ว่าเจเรมี่โดกูที่ตัว peak ๆนะครับนัดที่แล้วไปทำเสีย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรไปช่วยเกมรับแล้วพลาดนะครับในการประกบตัวของซงฮงมินลูก หนึ่งศูนย์ นะนะครับโดกูว่าจี๊ดจี๊ดเจออาซนเข้าไปนี่ก็ถึงขั้นหัวทิ่มหัวตำเหมือนกัน ก็มีปัญหาการบาดเจ็บก็ไม่ได้ลงก็ทำให้เกมรุกของซิตี้มันดู drop ลงไปแดนกลางตัวทำลายเกมตัวปัดกวาดหน้าแผง back four มันก็สู้วันที่มีโรรี่ไม่ได้ก็เลยทำให้ความเขี้ยวความ เด็ดขาดความเป็นทีมเวิร์คของวิลล่าเนี่ยนะครับมันพาให้วิลล่าพาร์คเอาชนะแมนซิตี้ได้แบบ clean sheet ด้วยแล้วก็แซงซิตี้ขึ้นไปอยู่อันดับสามมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลแค่ สองคะแนนเท่านั้นเองนะครับวิลล่ามี ไม่ใช่อ่าสุกแล้ววิลล่ามีสามสองนะครับลิเวอร์พูลสามสี่ส่วนจ่าฝูงอาร์เซนอลสามหกก็เรียงตามนี้ส่วนซิตี้สะดุดอยู่ที่สามสิบแต้ม นะครับหล่นมาอยู่ที่สี่ อันดับห้าอันดับหกเป็นสเปอร์กับแมนยูครับเมื่อคืนนี้สเปอร์เล่นในบ้านนัดที่แล้วนี่บุกไปเสมอกับซิตี้ที่เอติฮัดแต่เมื่อคืนเล่นในบ้านแพ้เวสต์แฮมไป สองหนึ่ง ทั้งที่นำก่อนด้วยนะครับโดนเจอร์โบเว่นกับ ใครอีกคนหนึ่งยิงประตูผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ แพ้คาบ้านไป ส่วนสาริกาดงนิวคาสเซิลที่เล่นอีกคู่หนึ่งออกไปเยือนเอเวอร์ตันที่ถูกหักสิบแต้มโอ้โหลูกทีมของชอนไดส์ ถอนขนสาริกาสักเกลี้ยงนะครับกลายเป็นสาริกา สาริกาปีกหักหรืออะไรก็แล้วแต่จะขนานนาม สามศูนย์ ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่า เอเวอร์ตันจะทำได้สุดยอดขนาดนั้นและที่สำคัญนะครับคะแนนของเอเวอร์ตันเนี่ยมันโดด นะครับโดดขึ้นไปอยู่โซนปลอดภัยเลยผมจำไม่ได้ว่าน่าจะมีสิบแต้ม อ่าสิบแต้มแซงลูตันขึ้นไปแล้วอ่าถือว่าตอนนี้ปลอดภัยถ้าสมมติจับพลัดจับผลูนะผมไม่รู้ว่าขั้นตอนการยื่นอุทธรณ์เนี่ยของเอเวอร์ตันไปถึงไหนถ้าสมมติอุทธรณ์ผ่านอุทธรณ์แล้วไม่โดนลงโทษมา เออนะครับคะแนนสิบคะแนนที่ถูกหักไปกลับมาเนี่ยโอ้โหเอเวอร์ตันนู่นเลยครับอยู่กลางตารางนู่นเลยนะสบายสบายแต่ว่าเอาล่ะไอ้เรื่องบทลงโทษก็โดนไปตอนนี้คะแนนสดสดร้อนๆของซิตี้เอ่อของเอเวอร์ตัน ก็ทำให้ทอฟฟี่เมนเนี่ยอยู่ในโซนปลอดภัยแล้วก็รักษาฟอร์มต่อไปอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับทีมไหนเนี่ย แม้ว่ามันจะผิดจริงอ่ะแต่แฟนๆไม่ยอมง่ายๆหรอกครับแฟนๆจะหนุนหลังนักเตะทุกคนก็ต้องการที่จะพิสูจน์มันอยู่ที่ผู้จัดการทีมอยู่ที่นักเตะนะครับจะปรับทัศนคติยังไงให้มันแบบโอ้เซ็งโดนหักแต้มเหนื่อยเล่นเหนื่อยรอตกชั้นหรือทุกคนจะฮึดสู้ขึ้นมาพร้อมๆกัน นะครับอันนี้คือสถานการณ์ของ พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แล้วถ้าถามว่าทีมไหน ลุ้นแชมป์บ้างหลังจากแข่งผ่านไปสิบห้าเกม นะครับถือว่าผ่านไปแล้วหนึ่งในสามก็ได้นะเกือบจะครึ่งฤดูกาลและครึ่งฤดูกาลนี้ก็คือสิบเก้านัดเหลืออีกสี่นัดก็ในเดือนธันวาคมนี้แหละก็คงจะผ่านครึ่งฤดูกาลแน่นอนก่อนที่จะเข้าสู่ช่วง <coughs> Boxing Day นะครับมีโปรแกรมยุโรปนัดสุดท้ายรออยู่ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกฤดูในสุดสัปดาห์นี้แล้วก็ยาวไปจนถึงช่วง Boxing Day ปีใหม่เนี่ยก็รออยู่ซึ่งแน่นอนครับ ถามถึงทีมลุ้นแชมป์ตอนนี้นะครับ top four คืออาร์เซนอลลิเวอร์พูลวิลล่าและแมนซิตี้ ผมก็ยังมองว่านะครับท้ายที่สุดแล้วนะขออนุญาตเข้าข้างทีมตัวเองด้วยแล้วกันท้ายที่สุดแล้วในฤดูกาลนี้ผมเชื่อว่า หนีไม่พ้นอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้ นะครับที่จะลุ้นแชมป์ไปถึงช่วงบั้นปลายอันนี้ไม่ได้ดูถูกดูแคลนสเปอร์แมนยูเชลซีนะ แม้ว่าดูจากคะแนนตอนนี้เชลซีเอ่อขออภัย แมนยูกับสเปอร์ที่มียี่สิบเจ็ดแต้มเท่ากันเนี่ยแต้มตามหลังแบ็คเอ่อ top four อย่างแมนซิตี้แค่สามคะแนน ไม่ได้เยอะกับฤดูกาลที่อีกตั้ง ยี่สิบสามนัด มีคะแนนให้เก็บเป็นกอบเป็นกำ มองถึงตรงนี้ดูประสบการณ์การลุ้นแชมป์ดูศักยภาพของทีมดู ประสบการณ์ของผู้จัดการทีมนะครับความเขี้ยวการพาทีมฝ่าวิกฤตในช่วงที่ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นโดนแบนโปรแกรมหนักๆการหมุนเวียน rotation ตัวจริงตัวสำรองที่จะทดแทนกันได้ผมยังมองว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับ อาร์เซนอลลิเวอร์พูลแมนซิตี้น่าจะเป็น หนึ่งในสามนี้แหละจะเป็นแชมป์ พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็คือฤดูกาลที่เรากำลังตามลุ้นกันอยู่นี้รอลุ้นกันให้ดีครับส่วนสุดสัปดาห์นี้ ลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนเซลเฮิร์สพาร์คของคริสตัลพาเลซคริสตัลพาเลซ นะครับที่ฟอร์มก็สามวันดีสี่วันไข้แล้วก็มักจะเป็นตัวแสบของทีมใหญ่ๆเพราะนั้นลิเวอร์พูลออกไปเยือนแล้วเล่นเที่ยงครึ่งที่อังกฤษนะครับ ทุ่มครึ่งของเมืองไทย ก็รอลุ้นผมไม่ได้บรรยายนะเพราะว่าผมเข้างานบ่ายสามเลิกเที่ยงคืนก็อาจจะ นั่งเชียร์นั่งลุ้นนะครับก็หวังว่า ลิเวอร์พูลจะทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จนะครับในช่วง สามนัดหลังที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่มี กองหน้าทำประตูเลยตั้งแต่เกมที่เสมอแมนซิตี้ นะครับเสมอแมนซิตี้มาแล้วก็นัดที่แล้ว เอาชนะใครมาล่ะ ลูกยิงของ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลนะครับ ทั้งสองลูก หัวท้ายนะครับฟรีคิกไปชนคานโดนเบนเลโนอาชนะฟูลแลมมา สามศูนย์ นะครับอ่าโทษที สี่สาม นะครับชนะฟูลแลมมา สี่สาม ยิงถึงสี่ประตูแต่ไม่มีรายชื่อกองหน้ายิงนะครับเทรนต์สอง เอ่ออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ นะครับ แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง เออลืม นะครับแต่ก็ เป็นตำแหน่งที่ ไม่ใช่เกมลูกยิงนะครับไม่ได้เกมลูกยิง พอมาเมื่อคืนนี้นะครับก็เป็น เฟอร์กิลฟานไดกับโดมินิกโซบอสไลเมื่อคืนวานนะครับทำให้สามเกมหลังสุดเนี่ยนะครับลิเวอร์พูล ไม่มีกองหน้าทำประตูแต่ก็มีกองหน้าที่มีส่วนร่วมกับ เกมนะครับไม่ว่าจะเป็นนูนเยสซาร่ากัปโปอะไรก็ตามนะครับอย่างดาวินนูนเยสเนี่ยประตูเมื่อคืนนี้ก็มีหลุดยิงก็ติดเซฟอีกแต่หลังจากนั้นก็ตามไปเกี่ยวบอลกลับมาแล้วเปิดให้โดมินิกโซโบสไลยิงจ่อๆเข้าไปปิดกล่องในช่วงทดเจ็บเมื่อคืนวานนะครับ ก็ ลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่อาจจะเบากว่าอาร์เซนอลจ่าฝูงเพราะปืนใหญ่ต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่กำลังคึกสุดๆอ่าทีนี้ได้วัดกันแล้วครับว่าความเขี้ยวความเหนียวความ มั่นอกมั่นใจที่ได้เล่นในบ้านของวิลล่าจะสู้กับประสบการณ์และความปราดเปรียวเกรี้ยวกราดของ เด็กปืนใหญ่ได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอลุ้นกันแต่ที่แน่ๆถ้าลิเวอร์พูลเก็บสามแต้มได้ จะขึ้นไปนั่งแท่นจ่าฝูงแล้วจะขึ้นแล้วยาวหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะสะดุดเสมอหรือแพ้นะครับเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะสักหนึ่งลูกขึ้นไป ประตูได้เสียยังไงก็นำอาร์เซนอลอยู่แล้วต่อให้แต้มเท่ากันถูกไหมครับเพราะตอนนี้ ปืนใหญ่นำหงแดงอยู่สองคะแนนถ้าอาร์เซนอลเสมอสมมุติลิเวอร์พูลชนะลิเวอร์พูลก็นำก่อนหนึ่งแต้มอาร์เซนอลเสมอก็มีแต้มเท่ากันที่สามสิบเจ็ด อ่ามันมีโอกาสที่จะจบที่สามสิบเจ็ดแต้มเท่ากันแต่ว่า ประตูได้เสียลิเวอร์พูลจะดีกว่าก็อยู่จ่าฝูงต่อไปมันไม่ต้องไปรอ ลุ้น แมนซิตี้ว่าจะแซงหรือเปล่าเพราะซิตี้มีสามสิบแต้มตอนนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะต้อง เก็บให้ได้เพราะเกมยูโรปาลีกนัดสุดท้ายไม่ต้องไปลุ้นอะไรแล้วเข้ารอบเป็นที่หนึ่งแน่ๆ เจ เค สามารถใส่เต็มที่กับ คริสตัลพาเลซได้เลยอ่ะก็หวังว่านักเตะทุกคนจะพร้อมโดยเฉพาะตัวหลักไอ้ที่เจ็บๆไปนะครับเอาพวกตัวหลักเนี่ยเรามีตัวทดแทนกันอยู่แล้วนะครับขอให้ลงไปทำหน้าที่แล้วเก็บสามคะแนนสกอร์ไม่ต้องห่างมากนะครับในช่วงที่ออกไปเยือนเนี่ยขอแบบเน้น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 หนึ่งศูนย์ สองศูนย์เนี่ยเอาได้หมดหรือสองหนึ่ง สามสองนี่จะสามสองอย่าเอาเลยใจหายใจคว่ำนะครับขอสักหนึ่งศูนย์หรือสองหนึ่งเนี่ยจะสบายสบาย enjoy มากกว่านะครับอ่ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเดี๋ยวมีประเด็นอะไรมาพูดคุยกันอัปเดตกัน ในช่วงที่เริ่มแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับที่บุญทุ่มครึ่งของเมืองไทยพรุ่งนี้ Never give up you will never walk alone แล้วเจอกันสวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ